กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
โอ้สวัสดีเจอกันอีกแล้ว
วันนี้ผมก็อยู่กับพี่แมนเลยแหละครับหลังจากที่วันก่อนพี่แมนไม่อยู่ถ่ายคลิปกับผม
โอ้โหเจอกัน
ผมก็เลยอยู่กับพี่เสกสองคนนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ที่ไหนพี่
<laughs> สุพรรณห้วยกระเจา
กาญจนบุรี
การโอ้โหดูจำที่ตัวเองให้ได้
การจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอห้วยกระเจานะครับ
เออ ห้วยกระเจาฮะ
ถ้าท่านผู้ชมหรือคุณผู้ชมคนไหนที่ไม่ทราบว่าอำเภอห้วยกระเจานั้นคือตรงไหนก็คือเมื่อปีที่แล้วที่เขามีเรื่องอะไรนะ
แร่เจอน้ำแร่ใต้ดินเป็นน้ำแร่โซดาใต้ดินนะฮะ
นั่นไงครับเป็นเรื่องที่โด่งดังมากในของประเทศไทยในช่วงนั้นเลย
อ่าฮะ ฮะ
แล้วบังเอิญพี่แมนก็ลืมไปแล้วครับว่าแกมีที่ตรงนี้นะ
ก็เลยมากัน
ก็เลยชวนผม
<laughs> เดินมาดูกัน
มาดูกันครับว่าที่พี่แมนนั้นเป็นยังไง
อ่า ครับ
ไอตอนเมื่อก่อนเนี่ยพี่แมนบอกว่าตอนมาซื้อเนี่ยมันเป็นไงนะพี่
มันรกร้างมันไม่ใช่แบบนี้มันเป็นป่าไม่มีถนนเข้าด้วย
เออ
แล้วกลับมาวันนี้เท่ากับถูกหวยดิพี่
เอาซะอย่างนั้น
เออแล้วโอ้โห
อย่างนี้ภาษาชาวบ้านเนี่ยถูกหวยก็ต้องเลี้ยงผมด้วยใช่ไหม
ดู อ้าวแน่นอนเลยเท่ากับถูกหวยเลยเพราะว่ามันเปลี่ยนจากป่านะฮะแล้วก็มีถนนเข้าสายไฟฟ้าเข้าเสร็จเลยในพื้นที่เรานะฮะแล้วก็เลขหมุดเราก็ตรงฮะชัดเจนนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปที่ราชการเพื่อให้เขามาสอบรังวัดให้ชัดเจนเป็นขอบเขตอาณาเขต
ตรงเลย โอ
เพราะว่าน่าตื่นเต้นฮะวันนี้ตื่นเต้นมากเลยไม่น่าเชื่อว่าซื้อที่เนี่ยซื้อซีซัวไปจะถูกหวยขนาดนี้
้ นั่นไงก็จริงๆแล้ววันนี้พี่แมนจุดประสงค์เลยเนี่ยจะมาทำอะไรพี่
มาดูหลักเขตแล้วก็ขายทิ้งถูกๆพี่
โอ้จะขายทิ้งเลยเหรอ
เพราะว่ามันเป็นป่าเราไม่ได้อยู่เราไม่รู้จะเก็บไปทำไมอะไรเยอะแยะไปหมด
ใช่เพราะอาชีพพี่แมนก็ไม่ใช่เกษตรกรด้วย
ใช่แล้วก็ก็ขายไปไม่ต้องดูแลแต่กลับมาแล้วมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยต้องคิดกันแล้วว่าจะทำอะไรดีอาจจะเป็นโคกหนองนานี่สวยนะพี่ในเนื้อที่8ไร่
นี่8 ไร่เลยเหรอ
8 ไร่กับ
โอ้โห
140 ตารางวา ครับ
สุดยอดเลยครับนะงั้นเดี๋ยวเรามาดูภาพมุมสูงทางอากาศกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ครับ ที่เรายืนเนี่ยก็หมุดเราเจอหมุดแล้วตรงเสาไฟฟ้านะฮะตรงขีดขาวๆที่เป็นเสาไฟฟ้าตรงกลางที่หมุดกลางที่เรานะฮะแล้วก็จะซ้ายกับขวาแล้วก็มุ่งไปด้านตรงหน้าเรา
เราเริ่มจากซ้าย
ทางซ้ายมือนี่ก็ขึ้นไปติดถนนหมดแล้ว ขึ้นไปถึงแนวป่า ขึ้นไปอีกครับ ถึงแนวป่าต้นไม้กลุ่มใหญ่นี้ แล้วก็เลี้ยวตามคันนาไปฮะ
เดี๋ยวตามคันนามาครับอ๋อ
ครับ เลี้ยวตามคันนาไป เลี้ยวไปเป็นสามเหลี่ยมแนวป่านะฮะชายป่า
แนวต้นไม้สูง
แนวต้นไม้ใช่ฮะแนวต้นไม้แล้วเลี้ยวขึ้นมา ครับแนวต้นไม้หมดเลย
อ๋อพอมาถึงตรงต้นไม้เนี่ยตรงนี้ปั๊บ
ก็ตรงนี้ฮะ
แล้วพอกลับ
ต้นไม้ใหญ่กลับมา
แล้วก็วนกลับมาก็ตรงที่เรายืนอยู่เนาะ
ใช่แล้วตรง
นี่
หลักเขต
อ๋อ
เมื่อก่อนมันเป็นป่าไงพี่เดี๋ยวนี้มีถนนมีเสาไฟฟ้าแล้วเรา
อืม อืม
ก็เลยงงทีนี้เราเห็นหมุดเขตแล้ว ก็เลยใช่เลย
อ๋อนี่ครับแนวถนนนะฮะ
ฮะ
แนวถนนนี่เข้าจากถนนใหญ่มาได้เลย
พี่ลองสูวิ่งไปดูถนนใหญ่นิดนึงได้
ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะบินไปถนนใหญ่กัน
แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย ฮะที่รถเราจอดคันสีดำอยู่
คันสีดำเนี่ยคือรถที่เราเดินทางมาในวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
นี่แล้วเราหันหลังกลับไปนะครับก็คือที่นี่ก็ถือว่าติดถนนเลยนะมีซอยเข้ามาเนี่ยไม่ใช่
โอ้โหมีไฟฟ้าแล้วด้วยจากเป็นป่ารกร้างนะที่ไม่เราก็ไม่รู้เนี่ยเพิ่งจะมาดูก็เฮ้ยน่าตกใจ
อ๋อ นี่ครับก็คือภาพโดยรวมครับ
ฮะ
ก็คือจะเป็นผืน
ใช่
เขาเรียกว่าผืนเป็นอะไรเป็น
เป็นเกือบสามเหลี่ยมฮะ
เกือบสามเหลี่ยมนะเป็นสามเหลี่ยมโค้งๆ
นี่ฮะ สามเหลี่ยม โอ้ติดถนนหน้ากว้างเลย
วิวดีครับวิวดีให้ดูวิวไกลๆครับนี่
วิวดี บรรยากาศมีหุบเขาโอบล้อมนะฮะ
ฮวงจุ้ยดีมากพี่ด้านหลังเป็นภูเขานะ
อ๋อสวยงามมากสวยงามมาก พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศไหนทาง เราก็เช็คเดี๋ยวนี้ไอ้ โทรศัพท์เราเช็คได้ทุกอย่าง
ส่องให้กล้องดูเลยครับดูทิศเลยฮะ
เดี๋ยวขอทิศนะฮะ ที่เรายืนอยู่โอ้ทิศตะวันออกออกถนนด้วย ทิศตะวันออกออกไปทางถนน
นี่นะครับ
ทิศตะวันออกออกถนนโอ้ที่ฮวงจุ้ยดี
ฮวงจุ้ยดีครับอ๋อพี่แมนนี่ก็ ถูกหวย
ถูกหวยอีกแล้ว
อีกแล้วถ้าเกิดมีคนซื้อเนี่ยจะขายเท่าไหร่พี่แปลงนี้
โอ้ไร่ละ500,000ก็ท่วมแล้วพี่
โอ้ยแต่ถนนมันตัดแล้วนะ
ตัดแล้วก็เดี๋ยวต้องดู สอบรังวัดก่อนแล้วเผื่อเราจะได้ทำอะไร
อ๋อ ก็คือถ้าใครอยากซื้อก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันแต่ว่าราคานี่เรายังแค่
ได้ ประเม
ประเมินไปิก่อนประเมินเพราะว่าความเจริญเข้ามาราคามันก็ต้องขยับ
น ใช่ครับก็ตามข้างเคียงนะฮะ
ตามข้างเคียงดู
กลางข้างเคียงเอาพื้นๆนะครับไม่ได้เก็งกำไรหรืออะไร
โอ้ แบ่งๆให้ใช้อีกแล้ว
โอ้โห เอาออกไปบ้าง
อ๋อ วันก่อนบ้านมีคนติดต่อเข้ามาเนาะ
ครับ ใช่โอ้โห
โอ้
ไม่จะซื้อแล้วจะเรียบร้อยแล้วต่อรองกันอยู่
จะ ซื้อแล้ว โอ้โหเป็นไงครับ
ไม่ธรรมดาช่องพี่โอนี่ทำมาค้าขายได้เลยทำมาค้าขายขึ้น <laughs>
ไม่ต้อง ทำมาค้าขึ้น เดี๋ยวยังไงก็สู้คนถูกลอตเตอรี่ไม่ได้แล้วไอ้ถูกหวยอ่ะถูกหวย
อ๋ออันนี้ถือถูกหวยฮะถือ
ถูกหวย โอเคครับวันนี้ผมกับพี่แมนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับกับที่แปลงนี้ที่ห้วยกระเจาครับกาญจนบุรีถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาในช่อง Ohmo Style โอครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมครับผมเดี๋ยวผมจะติดเอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปครับผมวันนี้ผมพี่แมนต้อง
อีกนิดนึงพี่
ได้ครับมีแล้ว
ขุดไปอาจเจอน้ำแร่
โอ้โห
โซดามีบ่อบาดาลมีน้ำแร่บ่อบาดาลมีแน่นอน
ผมว่าอย่างเงี้ยมันเหมาะกับพวกสายดื่มนะมาซื้อ8ไร่แล้วก็สุ่มเจาะเอา
เออ
ถ้าเกิดเจอตรงไหนหลุมไหนก็พอดีเลย
<laughs> นอนแช่เลยพี่
นอนแช่เลยสายดื่มสบาย
เออ <laughs> โอเคครับ
โอเคครับอย่าลืมสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Ohmo Style โอนะครับมีอะไรใหม่ๆจะได้ทราบกันนะครับผมวันนี้ผมพี่แมนต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ